ใครหิวน้ำก็เดินไปเอาน้ำมารับประทานก่อน นั่งให้เย็นชื่นใจนะโยมทานน้ำนะ
อาจารย์ตั้ง สมาธิอยู่
เพื่อรอด้านบนลงมาครบเราก็ทำการ ขอขมากรรมแล้วก็อุทิศส่วนกุศลก็จะได้เป็นอันจบพิธี
เดี๋ยวจะลงไป ขอขมากรรมข้างล่างนะฮะเสร็จ
เดี๋ยวเสร็จแล้วใครจะบูชาอิฐบูชา
นะฮะ
อะไรส่วนต่างๆก็
นะ
ยังทำบุญได้ จนถึงวันโน้นแหละ
อันนี้ก็เทเข้าไปถึงนี้นะฮะ
จนกว่าพระเราจะเสร็จนะกองบุญเราไม่มีการปิดนะ
เทถึงนี่แล้ว
จนกว่าจะรอพระเสร็จแล้ว
ตรงนี้หู นะ
ทีนี้แหละปิดกองบุญแล้ว
ช่างใหญ่อยู่ข้างใน
โยมอยากทำบุญส่วนไหนก็ ไม่ได้แล้วทีนี้ ก็ต้องไปทำบุญเรื่องของการตกแต่งทาสี
โอ้ ถึงนี่พอดีเป๊ะ
องค์ประกอบ
คำนวณ
ต่างๆ
ครับอันนี้ก็ดูวิวแม่น้ำโขง ก่อนจะลง
วันนี้ก็เสร็จประมาณบ่าย 3 โมงครึ่ง ก็ถือว่าไม่ช้านะโยมนะไม่ช้า
3 โมงครึ่งนะ ดูวิวแม่น้ำโขงก่อนลงนะฮะ
เพราะว่าบางวัดบางที่ไม่เสร็จโน่นทุ่มสองทุ่มนู่น
นี่วันว่างพลังงานแสงอาทิตย์ตอบโจทย์นะฮะ ก็ได้มาทำบุญนะ
บ้านเราเสร็จบ่ายโมงบ่าย 2 โมงบ่าย 3 โมงนี่ถือว่า
เทปูนนะร่วมเทปูนนะฮะ ก็รอพระพุทธรูปองค์ใหญ่นะฮะ
เหตุการณ์ปกตินะโยมนะ
เดี๋ยวลงขอขมากรรม
หิวน้ำก็ไปเอาน้ำมาทานก่อนนั่งรอระหว่างนั่งรอ
ยินดีรับใช้ให้บริการเหมือนเดิมนะครับ พลังงานแสงอาทิตย์ตอบโจทย์นะ
เพื่อนๆทางญาติมิตรทางด้านบน
ยินดี รับใช้ให้บริการ
พรุ่งนี้ก็
รับติดตั้งชุดโซลาร์เซลล์ทั่วประเทศ
มาช่วยกันได้ยินเสียงเพลงโยมก็ <coughs> รีบมาวัดเลยนะ
ก็ลงบันไดนี้นะฮะ
มีงานให้โยมทำแน่นอน
ครับ
มีบุญมีบุญอย่าเรียกว่างานนะอาตมาก็ลืมตัว มีบุญให้โยม
ก็โอเคครับ
ได้ร่วมกันทำในวันพรุ่งนี้คือ
ก็วันนี้ก็แค่นี้นะ
หิ้วปูนจากด้านหน้าโม่เนี่ย
ก็ ลง
ลำเลียง
ไปขอขมากรรมข้างล่างนะครับโอเคครับสวัสดีครับ
มาส่งตรงด้าน